สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆแฟนเพจที่รักของปุ้ยทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะปุ้ยมีข่าวมาประชาสัมพันธ์บอกสำหรับ ลูกค้าหรือว่าเต็นท์รถนะคะ ท่านที่สนใจนะคะ หารถกระบะรีโวนะคะ B-Cab 2.4J นะคะ เป็นรถตู้แห้งสีส้มขาวนะคะ แล้วก็บางคันก็เป็นสีขาวก็มีนะคะ ไมล์อยู่ที่ 30,000 กว่านะคะ ถึง 500,000 กว่านะคะจำนวนทั้งสิ้น 27 คันค่ะ เราจะมาจัดประมูลกันในวันพฤหัสที่จะถึงนี้นะคะ สำหรับอาฮียาซอเต็นท์รถนะคะ ที่ต้องการจะตัดสดทั้งหมดหมดยกล็อตนะคะ ก็มาเลือกมาดูรถได้เลยนะคะ ในโกดังนะคะ หรือสำหรับลูกค้าทั่วไปนะคะ คันเดียวเราก็ขายนะคะ มาเลือกรถคันที่ชอบนะคะ มาดูรถนะคะ เดี๋ยวปุ้ยพาชมรถนะคะ สามารถประมูลได้คันเดียวก็ประมูลได้นะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ 0813559195 นะคะ เดี๋ยวปุ้ยพาชมรถค่ะ นอกจากรถกระบะนะคะ ที่ปุ้ยได้นำเสนอไปเบื้องต้นเมื่อสักครู่นี้นะคะ ยังมีรถ Altis นะคะล็อตนี้นะคะจำนวนทั้งสิ้น 25 คันนะคะ ก็มาจัดประมูลด้วยนะคะ ใครสนใจนะคะ รอบประมูลตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นประมูลเงินสดเท่านั้นนะคะ เป็นปี Altis นะคะ ปี 2016 ตัว 1.6G เกียร์ออโต้นะคะ ปี 2016 ถึงปี 2017 นะคะ ไมล์นะคะ เริ่มต้นตั้งแต่หลักหมื่นนะคะ 70,000 กว่าจนถึง 200,000 กว่านะคะ สนใจก็มาเลือกหาได้นะคะ มาเลือกชมรถได้เลยนะคะ พร้อมกันนะคะ ในวันพฤหัสบดีที่ 3 มีนาคมที่จะถึงนี้นะคะ เริ่มต้นประมูลตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจนถึง 15 นาฬิกานะคะ 3 โมงเย็นนะคะ ก็จะปิดลงทะเบียนนะคะ แต่ก็ยังสามารถเลือกใส่ราคาประมูลได้นะคะ ก็จะเป็นการประมูลแบบออนไลน์นะคะ แต่ว่าย้ำว่าควรจะมาดูรถด้วยตัวเองนะคะ เพราะรถที่นำมาประมูลจะเป็นรถที่ขายตามสภาพค่ะ ก็มาเลือกมาหานะคะ ไม่มีการรับประกันใด ๆนะคะ ก็จะเป็นรถขายตามสภาพไม่มีการรับประกันใด ๆ เลยนะคะ ท่านใดสนใจก็มาดูรถนะคะ แล้วก็มาเลือกใส่ราคาประมูลได้เลยนะคะ คันเดียวก็ขายนะคะ จะประมูลเหมายกล็อตอะไรเงี้ยค่ะ ก็ส่งเจ้าหน้าที่มาติดต่อปุ้ยได้นะคะ ก็เดี๋ยวปุ้ยยินดีให้บริการนะคะ พาชมพาลงทะเบียนได้ค่ะ รถที่จะนำมาจัดประมูลในรอบนี้นะคะ ได้แก่รถกระบะ Revo B Cab นะคะ เป็นรถกระบะตอนเดียวนะคะ ตู้ทึบนะคะ เป็นสีขาวแล้วก็สีส้มแล้วก็สีขาวล้วนนะคะ มีทั้งสิ้นจำนวน 27 คันนะคะ เป็นปี 2015 ถึงปี 2018 นะคะ ก็มีรถประปรายนะคะ สนใจก็ขอรายละเอียดได้ที่ปุ้ยได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0813559195 นะคะ สำหรับเงื่อนไขการประมูลนะคะ เป็นการประมูลเงินสดเท่านั้นนะคะ ท่านที่สนใจนะคะ จะ ประมูลแบบเหมายกล็อตก็ได้นะคะเต็นท์รถอาเฮียอาซอนะคะ จะเหมายกล็อตหรือว่าจะดูจำนวนกี่คันก็สามารถมาเลือกได้ตามจำนวนที่ท่านชอบนะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าทั่วไปนะคะ เป็นโอกาสนะคะสนใจก็คือสามารถเข้ามาร่วมประมูลได้เลยนะคะ คันเดียวเราก็จัดประมูลนะคะ หาอยู่นะคะ รถกระบะตอนเดียวตู้ทึบนะคะ หรือว่า รถ Altis นะคะ ก็มาร่วมประมูลได้นะคะเนี่ยเดี๋ยวปุ้ยจะพาไปชมตัวอย่างบางส่วนนะคะกำลังทยอยมาค่ะ แต่เป็นตัวอย่างแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะ วันนี้ปุ้ยมาถึงโกดังแล้วนะคะ เดี๋ยวปุ้ยพาไปชมรถนะคะ ตัวอย่างบางส่วนให้ดูกันนะคะ ค่ะก็เป็นตัวอย่างให้ดูบางส่วนนะคะ เพราะว่ารถก็กำลังทยอยเรียกเก็บกลับมาอยู่นะคะ คันนี้นะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นรถสีส้มขาว ติดสติกเกอร์นะคะ ตัวอย่างภายในค่ะ คันนี้นะคะแถมค่ะ ใครหาอยู่นะคะ สนใจทักมาได้นะคะ